สวัสดีค่ะพบกับช่อง Nonny.com วันนี้แล้วนะคะเปิดถุงช็อปนะคะ ที่ได้จากร้านชวานะคะ ที่เราเพิ่งทำคลิปพาทัวร์ไปนะคะ ก็วันนี้เราจะมารีวิวของที่ได้จากร้านชวากันค่ะ ก็คือได้มาเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ทำไมเห็นถุงแฟบขนาดนี้นะคะ เพราะว่าของส่วนใหญ่นะคะ เป็นของที่เราซื้อมาขายนะคะ ที่เราได้บอกไปในอีกคลิปหนึ่งเนาะแล้วก็วันนี้จะมาแจ้งข่าวนะคะ ก็คือว่าถ้าซื้อของจากร้านชวานะคะ จะได้เป็นสติกเกอร์ทองแบบนี้เลยนะคะ นี่เลย พี่กิฟนะคะจะแปะให้สกูชี่ทุกชิ้นเลยนะคะ คือแบบเหมือนแบบเออเลอค่ามากๆเลย สมมุติเรามีสกูชี่ทั่วไปพอแปะอย่างเงี้ยมันดูธรรมดาเนาะแต่พอมีสติกเกอร์ทองเห็นปะมันดูเลอค่ามากๆเลยนะคะ ของที่ซื้อจากร้านชวานะคะ พี่กิฟก็จะแปะเป็นสติกเกอร์ให้แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นของที่เราซื้อมาขายนะคะ มารีวิวของที่เราไม่ได้ซื้อมาขาย แล้วก็พี่กิฟให้มารีวิวด้วยนะคะแรกนะคะ ก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะของโอริเกอร์นะคะ แฮมเบอร์เกอร์โอริเกอร์น่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นแบรนด์ออกใหม่นะคะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นป้าย tag นะคะ เดี๋ยวทุกชิ้นนะคะ เดี๋ยวจะเอามารีวิวแยกนะคะ เป็นนนนี่รีวิวเนาะ นี่นะคะ เป็นตัวออกใหม่นะคะ นิ่ม slow มากๆเลย ชอบมากๆเลย คือเราชอบกลิ่นมาก เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย ตาดา นี่นะคะ ก็จะเป็นตัวแฮมเบอร์เกอร์นะคะ มีงาตรงนี้ด้วยนะคะ ด้านล่างก็จะมีเป็นเหมือนลายเส้นโอริเกอร์ค่ะ นุ่ม slow เนื้อแน่นมากๆเลยนะคะ กลิ่นนะคะ จะเป็นกลิ่นออกขนมปังนะคะ นี่น่ารักมากๆเลย ก็ถ้าใครอยากให้เอามาขายนะคะ คอมเมนต์กันใต้คลิปนี้เลยนะคะ ราคาชิ้นละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แต่ตัวนี้เราซื้อมาเก็บในคอลเลกชันก่อนเนาะสองชิ้นสุดท้ายนะคะ จะเป็นของที่พี่กิฟให้เรามารีวิวนะคะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็น ปังแองจี้สีสายรุ้งนะคะ เป็นสกูชี่ที่ slow ที่สุดในโลกนะคะ ตัวนี้นะคะยังไม่เปิดวางขายเลยนะคะ ร้านชวาได้สิทธิพิเศษในการครอบครองค่ะ แล้วก็ตัวนี้พี่กิฟเอามาให้เรารีวิวนะคะ น่ารักมากๆเลย เป็นสีสายรุ้งค่ะ มีน้อยคนมากๆเลยนะคะ ถึงจะได้สัมผัสชิ้นนี้นะคะ ก็นี่ เดี๋ยวเรามาทำคลิปรีวิวนะคะ เชื่อกันว่าเป็นสกูชี่ที่ slow ที่สุดในโลกค่ะ ไม่มีใครเทียบทานได้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูความ slow กันเลย คือแบบ slow มากๆเลยอ่ะ ดูดูดู ก็เดี๋ยวจะวางเอาไว้ก่อนค่ะ รอก่อนแล้วเดี๋ยวเรามารีวิวชิ้นอื่นกันค่ะ เพราะเรารอความ slow ของมันไม่ไหวแล้วนะ สุดท้ายนะคะ เป็นสินค้า Exclusive ของร้านชวาเลยค่ะ จะเป็นนี่เลยตาดา นะคะ ก็จะเป็นพายนะคะ จะเป็นพายสตรอเบอรี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นสีฟ้าค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่พิเศษสุดๆสำหรับชิ้นนี้เลยนะคะ มันสามารถดึงออกมาได้ค่ะ นี่เป็นสองสองแบบในหนึ่งชิ้นเลยนะคะ นี่เลย คือแบบน้อยคนมากๆถึงจะมีนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสกูชี่ของแบรนด์ร้านชวาค่ะ แต่ว่ายังไม่มีขายเหมือนกันนะคะ พี่กิฟเอามาให้รีวิวก่อนเนาะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นลายเส้นร้านชวาค่ะ ใครชอบชิ้นเล็กนะคะ ก็เอาชิ้นเล็กมาบีบเล่นได้ ส่วนใครอยากขยำใหญ่ๆก็สามารถเอาชิ้นใหญ่มาบีบเล่นได้ค่ะ คือมันคุ้มสุดๆเลยนะคะ สกูชี่หนึ่งตัวได้ทั้งหมดสองชิ้นเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นรายละเอียดนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวแยกอีกทีเนาะ ความ slow นี่ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ slow มาก slow พันแปดชาติ แล้วก็นี่นะคะ คือชิ้นใหญ่ๆบีบฟินมากๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะยังไม่มีวางขายเลยนะคะ สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ Instagram ร้านชวาเลยค่ะ ชวาสำเพ็งนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ตรงนี้เลย นิ่ม slow มากๆเลยค่ะแล้วก็ระหว่างที่เรารีวิวตัวพายเสร็จแล้วนะคะ ตัว Angie Love มันยังเหลืออยู่นิดนึงเลยอะคือแบบมัน slow มาก เห็นปะคือมันยังไม่ขึ้นเลยอะ slow ที่สุดในพันชาติสามโลกเลย เดี๋ยวเราจะมาลองทำคลิปจับเวลากันนะคะ รอติดตามกันเลยสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย